ตอนที่ 36 แผนภูมิดาวโกลาหล ติง ภารกิจหลักเสร็จสิ้น เจ้าของได้รับรางวัล เก็บหรือไม่ ติง การฝึกขั้นแรกเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าของร้านได้รับยาเม็ดพลังงาน 3 อัน เก็บหรือไม่ ก่อนที่ซูผิงจะตั้งสติเขาได้ เขาก็ได้ยินข้อความแจ้งสองข้อความจากระบบ ซูผิงรู้สึกประหลาดใจในตอนแรก จากนั้นเขาก็ยอมรับด้วยความยินดี 5 วันของการต่อสู้ที่ไม่หยุดยั้ง และการฟื้นคืนชีพนับไม่ถ้วน ได้รับการตอบแทนแล้ว ครึ่งวันก่อนกลับเด็กน้อยทั้งสองทำภารกิจสองอย่างที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่านอกเหนือจากความพยายามของพวกเขา พวกเขาก็ยังต้องขอบคุณสภาพแวดล้อมในอาณาจักรโกลาหลแห่งอันเดดในฐานะที่เป็นสถานที่บ่มเพาะระดับสูงสุด กลิ่นอายของอันเดดในอาณาจักรโกลาหลแห่งอันเดดนั้นลึกซึ้งมาก แค่หายใจในอากาศนั้นอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตกลายเป็นอันเดดช้าๆ นั่นคือโลกที่ดีที่สุดสำหรับโครงกระดูกน้อยได้แล้ว ด้วยเหตุนี้โครงกระดูกน้อยจึงสามารถปรับปรุงไหวพริบต่ำไปสู่ระดับที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยได้ หลังจากการต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง 5 วัน ในขณะนี้โครงกระดูกน้อยและหนูสายฟ้า มีความแข็งแกร่งในการต่อสู้มากกว่าเพื่อน ไม่มีใครสามารถแข่งขันกับพวกมันได้ ซูผิงร่ายคาถาระบุใส่พวกมัน โครงกระดูกน้อย คุณสมบัติ อสูรตระกูลปีศาจระดับ 2 ขั้นสูง ความแข็งแกร่ง 7.4 ไหวพริบสูงกว่าค่าเฉลี่ย ความสามารถการฟื้นฟูธาตุอันเดดการใช้ดาบระดับกลาง หุ่นกระบอก เนื้อเน่า ตามืดบอด และเสียงคำรามแห่งความตาย นอกจากทักษะการประกอบแขนขาที่ขาดจะเปลี่ยนเป็นทักษะฟื้นฟู โครงกระดูกน้อยยังได้รับความสามารถระดับกลางและระดับสูง ในบรรดาทักษะนั้นธาตุอันเดดเป็นทักษะพิเศษที่หายากในสายพันธุ์ของพวกอันเดดพลังของธาตุอันเดดเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม เมื่อจำนวนของศพมากถึงระดับหนึ่ง พลังของพวกมันจะไร้เทียมทาน ด้วยการแปลงวิญญาณเลือด อสูรสามารถกินเลือด และเปลี่ยนเลือดให้เป็นพลังงานเพื่อใช้งานได้สำหรับการใช้ดาบระดับกลาง มันไม่ใช่ความสามารถของมนุษย์ และควรจะเป็นของอสูรเสมือนมนุษย์สำหรับโครงกระดูกน้อยความสามารถนี้ก็เป็นตามชื่อ หุ่นกระบอก เนื้อเน่า และความสามารถอื่นๆ มีประโยชน์มาก และอาจเป็นเรื่องน่าปวดหัวสำหรับนักรบอสูรส่วนใหญ่ ด้วยความสามารถมากมายที่เชี่ยวชาญในขณะที่โครงกระดูกน้อย ยังเป็นเพียงแค่ระดับ 2 ขั้นสูง มันทำให้โครงกระดูกน้อยมีพลังต่อสู้กับอสูรขั้น 7 ซูผิงค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์ เมื่อโครงกระดูกน้อยมีความสามารถในการต่อสู้ถึง 7.1 ไหวพริบได้รับการระบุว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ย ครึ่งวันต่อมามีเพิ่มขึ้นอีก 0.3 อาณาจักรโกลาหลแห่งอันเดดเป็นสวรรค์ของโครงกระดูกน้อยอย่างแท้จริงสำหรับอสูรอีกตัวหนูสายฟ้าเงา คุณสมบัติอสูรของตระกูลสายฟ้า ระดับ 3 ขั้นกลาง ความแข็งแกร่ง 7.3 ไหวพริบสูงกว่าค่าเฉลี่ย ความสามารถสายฟ้าทะยาน สายฟ้าแลบ ภาพลวงตาเงาสายฟ้า คลื่นสายฟ้า เกราะสายฟ้า คุกสายฟ้ารอบด้าน การกัดกระชากเลือด สายฟ้าคำราม ผู้กัดกลิ่นวิญญาณ กรงเล็บแห่งอันเดด สูบชีวิต เสียงเรียกอันเดด และหมอกความตาย นอกเหนือจากการเพิ่มคำว่าเงาในชื่อแล้วจำนวนความสามารถที่หนูสายฟ้าเชี่ยวชาญนั้นมีมากจนน่าตกใจ สายฟ้าทะยานได้รับการอัปเกรดจากความเร็วสายฟ้า ซึ่งเป็นทักษะขั้นสูงสำหรับอสูรตระกูลสายฟ้า แต่เป็นทักษะที่พบได้ทั่วไปในบรรดาทักษะอสูรขั้นสูงทั้งหมด โดยทั่วไปแล้วอสูรขั้นสูงทั้งหมดสามารถแทนที่ความเร็วสายฟ้าด้วยสายฟ้าทะยานได้สำหรับภาพลวงตาเงาสายฟ้านั้นก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน มันสามารถสร้างภาพได้4ภาพในครั้งเดียว เมื่อนับหนูสายฟ้าตัวจริง และจะมีเงาหนูสายฟ้าทั้งหมด5ตัว ศรสายฟ้าที่หนูเงาสายฟ้าเรียนรู้นั้นได้รับการเลื่อนเป็นคุกสายฟ้ารอบด้านด้วยระยะการโจมตีที่กว้างขึ้นและมีความแข็งแกร่งมากขึ้น นี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอสูรของตระกูลสายฟ้า สายฟ้าคำรามเป็นทักษะอสูรขั้นสูงซึ่งพบได้บ่อย มันเป็นทักษะที่อสูรขั้นสูงใช้เพื่อยับยั้ง นอกเหนือจากทักษะของตระกูลสายฟ้าแล้ว ทักษะอื่นๆก็ค่อนข้างแปลกประหลาด ผู้กัดกินวิญญาณและสูบชีวิตเป็นของอันเดดซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในหมู่พวกมัน กรงเล็บแห่งอันเดดเป็นทักษะทั่วไปของอันเดดสำหรับการเรียกอันเดดเป็นทักษะขั้นกลางของอันเดดสามารถใช้เรียกปีศาจเพื่อขอความช่วยเหลือได้สำหรับสุดท้ายหมอกความตายมันเป็นทักษะอสูรอันเดดอย่างแท้จริง มันสามารถแกล้งตายได้และเสียลมหายใจของชีวิตไปอย่างสมบูรณ์ ฉันไม่รู้ว่าอสูรในตระกูลสายฟ้าสามารถเรียนรู้ทักษะของอันเดดได้ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่อสูรจะเรียนรู้ทักษะของตระกูลอื่นๆได้ แต่สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเพราะความบังเอิญหรือเกิดจากการอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันในระยะเวลานาน ซูผิงพบว่ามันแปลกประหลาดและน่าตลกเมื่อเห็นเสียงเรียกอันเดดหากจู่ๆหนูสายฟ้าระดับต่ำใช้ทักษะนี้ขึ้นมาบนเวทีต่อสู้เรียกอันเดดมาช่วยสู้ มุมมองนั้นจะทำให้ค่านิยมพื้นฐานของผู้คนเปลี่ยนไป หลังจากอยู่ในอาณาจักรโกลาหลแห่งอันเดดเป็นเวลา5วัน เจ้าตัวเล็กดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย นอกจากพลังงานสายฟ้าแล้ว มันยังมีพลังงานแห่งอันเดดปะปนอยู่ในร่างกาย นั่นคือเหตุผลที่เจ้าตัวน้อยนี้สามารถใช้ทักษะอันเดดได้ ซูผิงมองไปที่หนูสายฟ้าบนพื้นผิว ดูเหมือนว่าจะไม่แตกต่างจากหนูสายฟ้าทั่วไป ความแตกต่างจะพบได้หลังจากการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด เช่นสีขน ความคมของเขี้ยว และสีของรูม่านตา กล่าวคือในอนาคตเมื่อฉันนำโครงกระดูกน้อยไปยังอาณาจักรสายฟ้า เช่นอาณาจักรเมฆสายฟ้า มันจะเรียนรู้การใช้ทักษะของตระกูลสายฟ้าได้ด้วย อย่างนั้นเหรอ ซูผิงสงสัย เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะในขณะที่เขานึกภาพว่าโครงกระดูกน้อยสร้างสายฟ้าด้วยการโบกมือ แต่เขาก็เข้าใจว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่อสูรจะเรียนรู้ทักษะของตระกูลอื่น คราวนี้พวกเขาได้ไปเยี่ยมชมโลกแห่งการบ่มเพาะระดับสูงที่อุดมไปด้วยพลังงานแห่งอันเดดนั่นจึงมีอิทธิพลอย่างมากต่อหนูสายฟ้า หากพวกเขาไปยังอาณาจักรอื่น ผลกระทบอาจจะเป็นเช่นนี้ เพียงแค่อาศัยการต่อสู้โดยเฉลี่ยอสูรจะต้องใช้เวลานานอย่างไม่น่าเชื่อในการเรียนรู้ทักษะของตระกูลอื่น มันช่างน่าเสียดายที่ต้องมามอบหนูสายฟ้าอัจฉริยะตัวนี้ไป ซูผิงรู้สึกเสียใจ แต่เขาก็มีความสบายใจที่โครงกระดูกน้อยของเขายังอยู่ เขาส่งอสูรทั้งสองไปที่ห้องอสูรและซื้อคอกเลี้ยงดูขั้นต้นสำหรับโครงกระดูกน้อยด้วยแต้มพลังงาน10แต้มสุดท้ายที่เขาเหลือเพื่อให้โครงกระดูกน้อยได้พักผ่อนที่นั่น หลังจากที่พวกมันเข้านอนซูผิงก็ออกจากห้องอสูรอย่างเงียบๆและมุ่งหน้าไปที่ล็อบบี้ซึ่งในที่สุดเขาก็มีเวลาดูรางวัลที่ระบบมอบให้ นี่คือแผนภูมิดาวโกลาหลคืออะไรกัน ซูผิงรู้สึกสงสัย เขาเพิ่งเก็บรางวัลจากนั้นสติของเขาก็เข้าสู่จักรวาลอันไร้ขอบเขตทันที รอบตัวของเขามีดาราจักรล้อมรอบด้วยดวงดาวมากมายนับไม่ถ้วน ในช่วงเวลาต่อมาภูมิทัศน์ของจักรวาลเหล่านั้นได้รวมตัวกันอย่างรวดเร็วกลายเป็นรังสีแสงและหดตัวเข้าสู่ร่างกายของเขา โดยมีกาแล็กซี่ที่จับคู่กับส่วนต่างๆของร่างกาย แผนภูมิดาวโกลาหล จิตสำนึกโบราณบางอย่างพุ่งออกมาจากข้อมูลนี้ รางวัลของภารกิจหลักนี้ แผนภูมิดาวโกลาหล คือวิธีบ่มเพาะพลังดวงดาวโบราณ ซูผิงประหลาดใจกับเรื่องนี้ เพราะวิธีการบ่มเพาะของแผนภูมิดาวโกลาหลนั้นน่าทึ่งมาก เขาจะเป็นจักรวาลที่กว้างใหญ่ จุดฝังเข็ม กล้ามเนื้อ และกระดูกทั่วร่างกายจะเป็นดวงดาวที่สอดคล้องกัน วิธีการนี้ไม่เหมือนกับการบ่มเพาะพลังดวงดาวที่ใช้กันในสหพันธ์เลยแม้แต่น้อย ตอนที่ 37 การบ่มเพาะที่ผิดปกติ นี่เป็นการบ่มเพาะโบราณที่สูญหายไป ซูผิงกลับมามีสติเป็นรางวัลจากระบบและต้องมีคุณสมบัติสูง ปัจจุบันสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดคือวิธีการบ่มเพาะพลังดวงดาว และเขาก็ได้รับมันมาพอดี การบ่มเพาะพลังดวงดาว สัมผัสถึงพลังงานระหว่างสวรรค์และโลกรอบตัวคุณ เก็บไว้ในเซลล์ร่างกาย จากนั้นก็ประสานและบีบอัดพลังงานในแก่นดั้งเดิมเพื่อสร้างกระแสพลังดั้งเดิม เพื่อใช้กระแสพลังดั้งเดิมในเซลล์นับไม่ถ้วน ซึ่งจะส่งผลต่อพลังงานภายนอกผ่านร่างกาย เพื่อใช้ทักษะดวงดาว แผนภูมิดาวโกลาหล ให้คำอธิบายโดยละเอียดเกี่ยวกับวิธีการบ่มเพาะ ซึ่งนำซูผิงเข้าสู่โลกใหม่ ณ เวลานี้ซูผิงได้ตื่นขึ้นมาอย่างแท้จริง เขาพัฒนาจากคนธรรมดาเพื่อก้าวสู่โลกของนักรบอสูร เขาได้เห็นการใช้พลังพิเศษ ซูผิงหลับตาลงทันที และจดจ่ออยู่กับการบ่มเพาะที่น่าอัศจรรย์ที่นำเสนอโดยแผนภูมิดาวโกลาหล ความพยายามในการบ่มเพาะครั้งแรกเป็นเรื่องยากและน่าตื่นเต้น ซูผิงแพ้ภัยตัวเองในกระบวนการในความเงียบสงบ เขากำลังชื่นชมตัวเองและโลก หลังจากนั้นไม่นานซูผิงก็รู้สึกได้ว่าพลังดวงดาวที่ขุ่นมัวลอยอยู่รอบตัวของเขาอ่อนโยนและละเอียดอ่อนเหมือนเม็ดทราย จิตสำนึกของเขารวบรวมธัญพืชเหล่านั้นเหมือนกับมือคู่หนึ่ง พลังของดวงดาวดูเหมือนจะทำตามจิตสำนึกเขา พวกมันค่อยๆบินเข้าหาเขาและซึมเข้าไปในผิวหนังของเขา มุ่งสู่แก่นเซลล์ดั้งเดิม กระบวนการนี้ราบรื่นซึ่งทำให้ซูผิงประหลาดใจและตื่นเต้น แก่นดั้งเดิมเหล่านั้นภายในเซลล์ที่ดูเหมือนขนาดเล็ก ภายในกลับกว้างขวางเหมือนจักรวาล พลังดวงดาวที่เหมือนหมอกได้เข้าสู่แก่นดั้งเดิม ราวกับว่าพวกมันหลุดเข้าไปในจักรวาลอื่น และผ่านการเปลี่ยนแปลง ซูผิงรวบรวมดูดซับพลังดวงดาวจำนวนมหาศาลจากสิ่งรอบข้าง อย่างไรก็ตามการรับรู้ของเขาและขอบเขตจิตสำนึกที่เขาสามารถเข้าถึงได้ก็มีจำกัด เขาสามารถรวบรวมพลังดวงดาวจากพื้นที่ภายในรัศมี 2 เมตร รอบตัวเขาได้เท่านั้น การรวบรวมพลังดวงดาวยังคงนุ่มนวลและเชื่องช้า ซูผิงไม่สามารถเร่งกระบวนการได้ ไม่ว่าเขาจะกังวลแค่ไหนในจิตสำนึกของเขา เขาก็ไม่สามารถเร่งกระบวนการรวบรวมพลังดวงดาวได้ มันมีแต่จะก่อให้เกิดกระบวนการและชะลอการดูดซับ แม้มันจะดูเหมือนว่าเขาถูกล้อมรอบไปด้วยพลังดวงดาว แต่พลังดวงดาวที่สามารถนำเข้าสู่แก่นดั้งเดิมในเซลล์ของเขาได้นั้น มันมีปริมาณน้อยมาก ในขณะที่รวบรวมพลังดวงดาวอย่างต่อเนื่อง ความตื่นเต้นของซูผิงก็ค่อยๆหายไป เขาค่อยๆตระหนักว่าการบ่มเพาะพลังดวงดาวนี้ไม่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืน และพลังดวงดาวจะต้องสะสมอยู่ตลอดเวลา ความยากที่แท้จริงคือความอดทน ในขณะที่การรวบรวมพลังดวงดาวเป็นเรื่องง่าย และกระบวนการก็ไม่จำกัด แต่การสร้างกระแสพลังดวงดาว เขาก็ต้องทำสิ่งเดียวกัน และทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆทั้งวัน นั่นจะต้องใช้ความอดทนและเจตจำนงประดุจเหล็กกล้าที่สามารถทนต่อความเบื่อหน่ายเช่นนี้ได้ นี่คือส่วนที่ยากที่สุดในการบ่มเพาะ สถานะแรกของแผนภูมิดาวโกลาหลคือสถานะวังวนดวงดาว จุดสนใจหลักคือการรวบรวมพลังดวงดาวในแก่นดั้งเดิมเพื่อสร้างกระแสพลังงาน เมื่อเสร็จแล้วฉันจะสามารถปลดปล่อยทักษะดวงดาวและส่งผลกระทบต่อโลกภายนอกได้ ขั้นที่2คือสภาวะกายดวงดาว แก่นดั้งเดิมควรจะถูกยัดด้วยพลังแห่งดวงดาว เพื่อทำให้เกิดกระแสพลังจำนวนมาก การระเบิดความแข็งแกร่งอย่างเฉียบพลัน จะเหมือนกับดวงดาวนับไม่ถ้วนที่ระเบิดอยู่ภายในร่างกาย เพียงแค่ความแข็งแกร่งทางกายภาพ เพียงอย่างเดียวก็จะทำให้ฉันเป็นเหมือนกับอสูรที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์แล้ว สถานะที่3คือสภาวะแผนภูมิดาว ซึ่งอยู่ไกลเกินไปสำหรับฉันในตอนนี้ ซูผิงลืมตาขึ้นช้าๆสองสถานะแรกของแผนภูมิดวงดาวโกลาหลไม่ต้องการทักษะใดๆ และการบรรจบกันของพลังดวงดาวเท่านั้น เขาบ่มเพาะจนสติรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ซูผิงก็ตระหนักว่าพลังดวงดาวที่รวบรวมอยู่ในแก่นกลางดั้งเดิม ยังมีความหนาแน่นต่ำ มันยากที่จะสร้างพลังงานขึ้นมา นับประสาอะไรกับกระแสพลังงาน เขาต้องยอมรับว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง ความขุ่นมัวดังกล่าวยังเป็นจิตมารที่สามารถขัดขวางการบ่มเพาะ มันจะกีดกันผู้คน นั่นคือเหตุผลที่การบ่มเพาะไม่ใช่เรื่องง่าย ใช่สิ ฉันมีเม็ดยาพลังงาน3เม็ด จิตใจของซูผิงเบิกบาน เมื่อเขานึกถึงรางวัลอื่นๆ เม็ดยาพลังงานสามารถพัฒนาการบ่มเพาะพลังดวงดาวของบุคคลได้ ของที่อาจมีผลต่อการพัฒนาโดยตรงนี้มีค่าอย่างมากในสหพันธ์ และมีเพียงผู้มีอำนาจและคนรวยเท่านั้นที่สามารถจ่ายได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเหล่าอัจฉริยะจึงมาจากตระกูลใหญ่ มันยากพอๆกับการปีนขึ้นไปบนท้องฟ้าสำหรับคนทั่วไปที่จะเพลิดเพลินไปกับทรัพยากรด้วยกันนั้นซูผิงหยิบเม็ดยาออกมาจากที่เก็บของด้วยความคิดของเขา เม็ดยาพลังสีกาแฟ3เม็ดปรากฏขึ้นในมือของเขา แต่ละเม็ดมีขนาดเท่าหัวแม่มือ ซูผิงดมมีกลิ่นหอมจางๆ ฉันจะกินมันได้ยังไง ซูผิงถามระบบ เคี้ยวมันไม่ให้สำลัก ระบบตอบกลับ เออ ทำไมเขาถึงพบว่าคำเหล่านั้นคุ้นเคย ซูผิงเลิกคิ้ว เขาโยนเม็ดหนึ่งเข้าไปในปากของเขา เขาเคี้ยวมันอย่างช้าๆ แล้วกลืนลงไป ในขณะที่เขาเคี้ยว เขารู้สึกได้ถึงพลังดวงดาวที่เข้มข้นไหลเข้าสู่ท้องของเขา และไหลไปยังส่วนที่เหลือของร่างกาย ในไม่ช้าซูผิงก็สังเกตเห็นว่าความหนาแน่นของพลังดวงดาวภายในแก่นดั้งเดิมของเขาเพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้มันมืดสนิท มีเพียงพลังดวงดาวแสนอ่อนแอ แต่ตอนนี้จำนวนพวกมันกลับเพิ่มขึ้นมาก ได้ก่อตัวเป็นพลังงานดวงดาว ผลกระทบของยาเม็ดเดียวนี้เท่ากับฉันใช้เวลาบ่มเพาะกว่า100 วัน ดวงตาของซูผิงเปล่งประกายเจิดจ้า เขาหลับตาลงทันที และมุ่งความสนใจไปที่แก่นดั้งเดิมในเซลล์ เขาเปลี่ยนพลังดวงดาวให้เป็นแถบพลังงาน และรวมด้วยกันเป็นฐานน้ำวนรูปนาฬิกาทราย พลังของดวงดาวน้อยเกินไปที่จะสร้างกระแสพลังงาน ซูผิงหยิบเม็ดยาดั้งเดิมอีกเม็ดออกมา โดยไม่ลังเล พลังดวงดาวภายในแก่นดั้งเดิมของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซูผิงรวบรวมพลังแห่งดวงดาวลงในวังวนทรงแก้วและควบคุมมันให้เป็นกำแพงด้านนอกของน้ำวน ผ่านไปครึ่งทางพลังดวงดาวก็หมดลงอีกครั้ง เขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ และกินเม็ดยาพลังงานเม็ดสุดท้าย ในไม่ช้าในขณะที่เม็ดยาพลังงานดูเหมือนจะไหม้พลังของดวงดาวที่อุดมสมบูรณ์ก็ถูกฉีดเข้าไปในแก่นดั้งเดิมทั้งหมดในเซลล์ จากนั้นซูผิงก็สร้างกำแพงล้อมรอบกระแสพลังงานได้สำเร็จ เฮ้ย ทันใดนั้นซูผิงก็รู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่นสะท้านราวกับว่าเขากระแทกเข้ากับโลกทั้งใบ พลังอันทรงอำนาจที่ไม่เคยมีมาก่อนไหลทะลักออกมาจากทั่วทั้งร่างกายของเขา จากนั้นมันก็ท่วมท้นทุกส่วน เขารู้สึกราวกับว่าเขาสามารถฉีกเสื้อเป็นชิ้นๆได้ ในร่างกายของเขามีกระแสพลังขนาดเล็กวนอยู่ภายในตัว พวกมันหมุนวนช้าๆภายในแก่นพลังงานดั้งเดิม พลังที่แข็งแกร่งจะถูกสร้างขึ้นพร้อมกับการหมุนแต่ละครั้ง ซูผิงสามารถรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้พลังดวงดาวเล็กๆที่ติดกับผิวของเขาก็เหมือนกับกลุ่มฝุ่นถูกดึงเข้าสู่แก่นดั้งเดิม ด้วยวังวนพลังช้าๆเหมือนเต่า แต่ก็ยังมีความคืบหน้า